เมื่อพูดถึงน้องชาลอตนะคะ ก็ต้องขอพูดถึงน้องฟรีนกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะคะน้องฟรีนค่ะได้ออกมาอัปเดตอาการหลังผ่าตัดรักษาไซนัสอักเสบนะคะ น้องก็ได้ออกมาเรียกว่าโพสต์ผ่านทางโซเชียลค่ะ น้องก็บอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ฟื้นแล้วครับทุกคนทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ เหลือแค่พักฟื้นร่างกาย มึนๆยาสลบอยู่เลยครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ จะรีบหายและไปเล่นตลกด้วยจ้ะ รักพวกคุณเสมอแล้วก็ thank you นะคะ แล้วก็มี Girl Freen Always with Freen ค่ะ แล้วก็มี hashtag ค่ะ Get well soon Freen นั่นเองนะคะทุกคน งานนี้แฟนๆ พอได้เห็นก็อุ๊ยรู้สึกใจชื้น ใจฟูขึ้นมาเลยละค่ะ ก็มาร่วมกันส่งกำลังใจกันเพียบเลย โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีกำลังใจน่ารักน่ารักนะคะ จากน้องชาล็อตออสตินนั่นเอง ก็เข้ามาร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ น้องก็คอมเมนต์บอกแบบนี้ค่ะ เก่งมากเลยรีบๆหายเดี๋ยวพาไปหม่ำชาบูให้พุงกาง เออ แฟนๆ ก็เลยแบบอุ๊ย เห็นความน่ารักก็เลยแบบนอกจากเข้ามาแซวแล้วก็ยังมีการถามถึงเออโอมากาเสะก่อนหน้านี้ด้วยว่าแบบได้ทานกันหรือยังอะไรใดๆ เออ จากโอมากาเสะสู่ชาบูอะไรอย่างเงี้ยแม่คือเป็นคอมเมนต์ที่แบบน่ารักกันมากๆเลย ก็ขอให้ได้ไปทานชาบูกันแบบจริงๆนะ <laughs> บอกไปกินชาบูแล้วได้ไปกินชาบูนะคะ ก็ให้น้องฟรีนหายไวๆแล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เรียกว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะนอกจากนี้ค่ะ น้องเบกกี้เองก็ได้มีการส่งกำลังใจให้กับพี่สาวคนสวยคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าพี่ฟรีนเนี่ยมีการลงรูปการ์ดนะคะ ที่เขียนด้วยลายมือของน้องเบคลงใน ไอ จี Story นี่เลย เห็นกันไหม <laughs> ไปหาดูใน ไอ จี Story กันได้นะคะ ซึ่งน้องเขียนไว้แบบนี้ค่ะ Get well soon นะคะพี่ฟรีน ขอให้ไม่เจ็บปวดจนเกินไปนะ หลังจากนี้จะสบายขึ้นแล้วนะ Take care นะ sis นะคะ แล้วก็ลงชื่อว่าเบกกี้นั่นเอง เออ ทุกคนน่ารักมาก เห็นใช่ไหม ชอบความวาดมากเห็นปะนั่นคือพี่ฟรีนใช่ไหม <laughs> เออวาดเป็นพี่ฟรีนแล้วก็บอกว่ายิ้มนี่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วพี่ฟรีนเองก็บอกว่าขอบคุณค่ะเบกเบกแล้วก็มีหัวใจสีขาวด้วย เออ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ เออแฟนๆเห็นแล้วก็บอกอุ๊ย เข้าไปกดไลค์กันแบบเพียบเลยนะคะ ก็ยังไงดีล่ะทางเราก็ขอให้น้องฟรีนนะคะ หายไวๆแล้วกันเนาะอาการดีขึ้น ก็เชื่อว่าได้กำลังใจดีๆ จากทั้งน้องเบกกี้นะคะ น้องชาลอตแล้วก็แฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เยอะแยะขนาดนี้ก็เชื่อว่าหายแน่นอน เออ ดีขึ้นพลังใจนี่สู้เกินร้อยแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นออกมาวิ่งเล่นละ <laughs> ออกมาโซนอะไรใด ๆนะคะ ขอให้แข็งแรงไวๆนะจ๊ะคนสวย
Okay.